ที่ได้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับผม อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับพื้นที่อยู่ตรงปริมาณนี้ก็คือ ประมาณสิบสองไร่นะครับผมนะฮะเพิ่นสิแบ่งเป็น สวนยางพาราเพิ่นนะครับนี่ นะฮะสวนยางพาราเพิ่นส่วนหนึ่งนะครับ หลายเติบอยู่ประมาณสัก เกือบหาไร่พุ่นละสวนยางพารานะครับ บริเวณหม่องเฮ็ดนา นะฮะ แซมด้วยต้นบักพร้าวนะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งนะครับมีต้นบักพร้าวมีต้น ยางพารา นะฮะมีต้นกอก <laughs> มีต้นกอกมีต้นบักลิมฟ้านะครับ นะฮะ ซึ่งเป็น ปลูกพืช ก็สิมีพืช พืชขนาดใหญ่นะครับพืชขนาดกลางพืชขนาดเล็ก นะฮะ <laughs> นะฮะอันนี้เป็นต้นกล้วยนะครับผมนะฮะกล้วยน้ำว้าเฮานี่แหละนะครับกำลังออก ออกหวีออกเครือนะครับ นะฮะ อันนี้เป็น บริเวณถนนเพิ่นนะครับนี่เป็นทางนะฮะเป็นทาง ทางสีเขามาหน้าเพิ่นนั่นแหละนะครับ พี่น้องเห็นต้นบักฮงต้นหมากนะครับนี่ นะฮะบักฮงต้นหมากต้นบักกอก นะครับเพิ่นปลูกแซมไว้นะครับ ด้านพุ่นก็สิเป็น เป็นที่หน้านะครับนี่ปลูกหน้าปลูกเขานะครับ ที่พี่น้องเห็นด้านหลังต้นบักฮงเป็นนี่นะครับ อันนี้คือการจัดการในพื้นที่ประมาณสิบสองไร่นี่แหละครับพี่น้อง นะครับซึ่งจะมี ปลูกต้นไม้หลายๆอย่างนะครับ ช่วงนี้ฤดู ฝนถิ่มช่วงนะครับช่วงนี้มันก็เลยสูบน้ำมานะครับเอาน้ำจากดินมา ในการดำหน้านะครับ ป้าผู้ลุงมันกำลังเฮ็ดหน้าอยู่ตอนนี้กำลังไถ กำลังขาดอยู่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องขอรับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ที่หน้านะครับบัดสังคอนนะฮะ พาพี่น้องมาเลาะเบิง ทงหน้านะครับมื้อนี้นะครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิง คันแท่หน้าทองคำนะครับพี่น้อง นะครับแต่ก่อนผมเคยมาถ่ายให้พี่น้องเบิงแล้วล่ะนะครับ นะฮะตอนนั้นมันบ่ได้เป็นรูปเป็นร่างบันไดเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาเลาะเบิงอีกเทื่อนึงนะครับว่ามันเป็นจังไดแน่นะครับ คันแท่ทองคำนะครับพี่น้องครับ มีต้นไม้มี มากมายหลายชนิดนะครับพี่น้อง นะฮะ ฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งคันแท่ทองคำนะครับพี่น้องครับพี่ทั้งด้านพี่นะฮะ นี่ฮะพี่น้องที่ได้เห็นมีต้นกล้วยต้น หมากต้นบักมี่ต้นยางต้นหยางนะครับพี่ทางด้านหลังผมนะครับผมนะครับไปเบิ่งได้เลยครับ นี่ก็สิเป็น ต้นคานะครับปลูกไว้นะ ต้นคา ด้านนี้ก็มีให้หน้าแซมไปน้ำนะครับ ตามห้อมตะแล้วนะฮะ นี่เป็นพื้นที่ ปลูกหน้าส่วนหนึ่งนะครับปลูกเขาส่วนหนึ่ง ปลูกต้นไม้ปลูกยางพารา นะฮะ ที่พักอาศัยนะครับเป็นที่พักอาศัย ก็มียางพารามีกล้วยมีหยังนะครับลมลื่นลมลื่นในพื้นที่ นะฮะเป็นที่พักอาศัยน้ำส่วนหนึ่งนะครับ คันแท่ทองคำนะครับนี่ คันแท่ทองคำนะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเราเข้าไปเบิ่งว่ามีอย่างแน่นะครับ ผมเห็นต้นย่างนะครับนี่ ต้นย่างมี ต้นบักฮงนะฮะบักฮงฮอลแลนด์บักฮงพันเตี้ยนะครับ ฮงเตี้ย พี่น้องจะได้ยินเสียงรถไถเด้อ <laughs> นะ พวกลุงมันกำลังขาดไถขาดหน้าอยู่นะครับ บนคันแท่นี่ก็สิมี ระบบน้ำนะครับต่อระบบน้ำมาเลยนะครับ ต่อระบบน้ำเข้าไปในในคันแท่นะครับเพื่อ เพื่อเป็น ในการลดดูแลต้นไม้เพิ่นนะครับในคันแท่ทองคำเพิ่นนะครับ นะ พี่น้องจะเห็นบักฮงหลายได้ครับบักฮง เป็นบักฮงพัน พันเตี้ยแล้วก็ลูกดกนะครับ พันเตี้ยลูกดก มันมากบ่ทันใหญ่ดอก นะ กำลังไถหน้าอยู่นะครับ <laughs> เฮ็ดแบบ โบราณโบราณเฮานะครับไถหน้าแล้วก็สีดำนะครับ โลกายไปหันละนะครับเพิ่นดึงน้ำมาจากใต้ดิน ฝนทิมช่วงครับช่วงนี้นะฮะ ก็เลยเฮ็ดจังซี่ละนะ <laughs> พอเฮ็ดไปนะครับบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดฟ้าวนะ เป็นพืชสมุนไพรนะครับเป็นสมุนไพร กระท่อมนะฮะปลูกไว้ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปเลาะเบิ้งนะฮะ บริเวณคันแท่ทองคำเพิ่นนะครับผม ว่ามีเอียงมากมายอยู่ แต่ว่าส่วนมากเห็นต้นบักฮูนะครับหลาย เต็มบึงตึงเลยจากไม่อย่างแน่นะครับ มีไม้ใต้ดินนะครับไม้ใต้ดินก็คือเครือมันนะครับพี่น้องนะฮะเครือมันแก้ว เนี่ย พืชใต้ดิน แล้วก็มาต้นบักฮูนะครับผมตรงหมอบไปนี่แหละ <laughs> เพราะว่ามัน มันอะ บักฮูมันหลายนะครับหมอบไปค่อยข้านไปนะฮะ นี่คือคันแท้ทองคำนะครับของแท้ <laughs> ปลูกบัตรสุยางเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว นี่ตัวบักฮุงหลายอีหลี นะครับร่มเรื่อนเนาะ เออ ร่มเรื่อนนะครับร่มเรื่อนร่มเรื่อน พืชผักพืชสวนนะครับ กินบ่เบิดพอละผมว่านะฮะ เป็นบักฮุงพันเตี้ยนะครับบักฮุงพันเตี้ยเพิ่นนะฮะ พี่น้องเห็นบ่มันเป็นย้อนแสงในดอกผมว่านะครับ บักฮงตัวนี้เป็นบักฮง ต้นบ่สูงนะครับเขาก็ต้องรอดไปคือกัน อ๋ออันนี้เป็น เครือบักบวบนะครับเนี่ยบักบวบ เครือบักบวบนะครับเนี่ย บักบวบกำลังเป็นหมากนะครับออกดอกออกหมากแล้วนะ ขึ้นเป็นน้ำต้นนี่ละ ต้นยางพารา <laughs> เบิ่งบักบวบใหญ่ครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับบักบวบก็ได้ เนี่ย โอ้มีหัวต้น อันนี้ที่เป็น เป็นพืช สมุนไพรนะครับนี่ ผมแต่งยางลุยมากนะครับในสวนเพิ่น มีบักท่าน มีบักเขือ นะฮะเขือกำลังออกหมาก บักฮวงดกๆเลยนะครับอันนี้บักเขือนะครับนี่เอา หมุนไปนะครับ เป็นบักเขือครับบักเขือเปราะเพิ่น หมุนไป <laughs> โอ้ยบักฮุงก็ได้ ดกคักดกแน่นะครับต้นเตี้ยๆนึงนะ ผมว่าซ้ำหัวผมนี่แหละนะครับ ความสูงเพิ่น พันเตี้ยนะครับบักฮุงพันเตี้ย พูดนะ หันหมากบ่ทันใหญ่นะครับหมากบ่ทันใหญ่ ดกอากลากอยู่พี่น้อง นี่แหละคือคันแท้ทองคำนะครับผม ที่แต่ก่อนผมเคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนั่นแหละแต่ก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนั้นบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างปานนี้นะฮะ บ่ทันเห็นต้นไม้หลายปานนี้ แต่ตอนนี้ต้นไม้หลายแล้วนะครับ มีต้นกล้วยต้นบักฮุงมี อ่า เครือมันนะครับเครือมันเกี่ยว เครือมัน อันนี้ระบบน้ำเพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นต่อน้ำลงไป เพื่อที่จะ ดูแลหดสวนเพิ่นนะครับ โอ้อีกยาวเติบอยู่ครับพี่น้อง ร่มรื่นร่มรื่นนะครับ ใน คันแท้ทองคำนะฮะ มีขั้นเดียวเนี่ยนะครับความกว้างเพิ่นก็สิประมาณจัก อ่าประมาณสาม สามเมตรได้อยู่นะครับพี่น้องครับความกว้างของเพิ่นคันแท้นะฮะ ความยาวก็ยาวประมาณห้าสิบหกสิบเมตรพุ่นละ นะฮะผมบ่พาพี่น้องรอดอกมี ก็มีหลายอยู่มีพืชหลายนะครับพืชหลายอยู่ หลายอย่างนะครับโดยเฉพาะต้นบักฮุงนั่นแหละอากลากอยู่ <laughs> บักฮุงหลายนะครับมีกล้วยแซมนะฮะ มีต้นบักทัน <laughs> ให้พี่น้องในเบิ่งนะครับเป็นแบบอย่างนะครับคันแท้ทองคำนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นมังคุด ต้นมังคุดนะครับ ลองเบิ่ง
มังคุดอายุ อ้อมสิได้ปีแล้ว
น่าเตี้ยประมาณเกือบปีแล้วเตี้ย
ปลูกอยู่นี่มัน มันเนาดอก
อันนี้บักเมานะครับนี่หมากเมา
มาหลวง
บักเมาใหญ่เด้นะครับนี่ อ๋อทุเรียนต้นนี้นะครับ เนี่ย สิตายแล้วบ่ตายแล้วนะ
ตายแล้วว่าตายแล้วสิรอดบ่พี่น้องว่านะ
<laughs> รอดว่า <laughs> โอ้ เอาจังสี่เลยให้เพิ่นตากแดดเลย
ให้มันต้นแดดแล้ว
อ่า นี่ต้นสละ
สลา
<laughs>
ยังไม่ได้พ่อปีนี่
ต้นสละกำลังใหญ่นะครับกำลังงาม ตัวนี้สิเป็นคาเพิ่นนะครับนี่เพิ่นปลูกคาไว้ เป็นสวนคาสวนหย่อมเพิ่นนะครับปลูกไว้เพื่อขับไล่แมลงนะครับเป็นดอก เป็นดอกไม้ไล่แมลงนะครับปลูกไว้ ตามหลักการเพิ่น นี่บริเวณเดินหน้าบ้านเพิ่นนะครับก็จะมีต้นตะไคร้ มีดอกไม้ดาวเรืองดอกดาวเรืองมีหัวคามีต้นคา บริเวณหน้าบ้านเพิ่นนะครับ บริเวณบ้านเพิ่น เด้อนี่นะฮะ สวนปลาคา สวนคานะครับ ต้นคาเพิ่นว่านั่นแหละ นะฮะปลูกเป็นสวนไปเลยนะครับ มีคา มีตะไคร่นะครับนี่สวนเป็นสวนมากนี่นะฮะ อันนี้คือบริเวณหม่องหน้าบ้านเพิ่นนะครับ ของ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับเพิ่น นะฮะวิธีผสมงามๆเลยนะครับ บอนสีเพิ่นนะครับ ในโซนของไม้ดอกไม้ประดับ เสน่ห์จันทร์ พุ่นน่ะ ผู้อยากเขากองน้ำกับเขากองน้ำ ชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไรครับ
อ้วนจ้า
ชื่ออะไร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 
อ้วนกับจอยครับเออ
<laughs> เฮ้ยขากหลายอดซ่อน
ต้นนาเจียงหน้า
พุ่นน่ะ ห้องเฮาเนาะ งาม อันนี้บริเวณทางเข้าบ้านเพิ่นนะครับนี่ ให้พี่น้องรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า <laughs> เป็นบริเวณทางเข้าบ้านเพิ่นนะครับร่มรื่นบ่พี่น้องว่า พี่น้องสิได้เห็นต้น ยางพารานะครับเนี่ยต้นนี้ ยางพาราอยู่ระหว่างสองขอบทางนะครับ เดี๋ยวผมย่างออกไปข้างนอกนะฮะ เป็นประตูหัวแล้วก็ ถนนนะครับนี่ต้นถนน นะฮะ เนี่ยครับในพื้นที่ประมาณสิบสองไร่นะครับโดยประมาณนะ เป็นการจัดการในพื้นที่เพิ่นนะครับ เนี่ยฮะบริเวณหน้าบ้านเพิ่นนะครับลงไปทางพุ่นละ ลงไปสวนที่ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนที่แรกนะครับ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นร่มรื่นดีอยู่นะครับ ดูขยันนะฮะ เนี่ย <laughs> ให้เขากล้องนำ มุมนี้ที่เป็น สวนหมากพริก หมากพริกนะครับเนี่ย พริกดกๆนะครับ สวนหมากพริก ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อเพิ่นนะครับ นะครับนี่เป็นบ่อปลาเพิ่น
เดี๋ยวสิเสียเบิ่ง มันขึ้นบ่แล้ว
บ่อปลาคลองบ่ใหญ่ดอก แต่ว่ามันก็ปล่อยน้ำลงนี่เนาะ นี่ครับ เห็นบ่ ลูกมันหลายเด้อลูกมัน
ตัวแม่มันนี่แล้วใหญ่ๆน่ะถ้าเบิ่งมันขึ้นมา
อ่า
นั่นนั่นนั่นกำลังขึ้น
เห็นหรือยังกำลังขึ้นกำลังขึ้น เกียร์เราบอกมาเศร้านี่
เกียแล้ว
โอ้กำลังขึ้นมานะครับพี่น้องพุ่นนะพุ่น นี่แหล่งอาหารนะครับอาหารโปรตีน จากปลา
มันเจ้าเกียแล้วนะ
เกียร์เลี้ยวเท่านึงแล้ว มันก็เริ่มสิอิ่มแล้วล่ะเนาะ
มันขึ้น
อืม
ปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียน
<laughs> เออ
ร่วมกันปลากินพืช
ครับ อันนี้คือสวนอีกสวนหนึ่งเด้อนี่เด้อเป็นสวนอะไรนี่
มันตายไฟหลายแต่ได้เด่นมันเป็นอย่างบุ
สวน สวนคานะครับ สวนคาเจอไกลกับแหล่งป่าบางหันละ นะฮะ
เป็นบ้าแหม่
อันนี้ก็ปลาเดียวกันบ่
บ่ปลานี่ปลาดุก
อ๋อนี่ปลาดุกนี่
ปลาดุกกับปลาเข็ง
อ๋อ พวกปลากินเนื้อเนาะปลากินสัตว์เนาะนี่เนาะ
อืมอันนี้ปลากินเนื้อ
ปลากินเนื้อเป็นปลาเข็งกับปลาดุกนะครับ
ฮะ ปุ่นแล้วบ่ปุ่นแล้ว
ปลาดุกกับปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาเข็งชุมพรน่ะปลาเข็งยักษ์น่ะ
อืม
ลูกมันหลายหลายลูกมันไปออกไปพุ่นจนได้แหงตายหมดเสียดายื
อ มตอนฝนตกอ่ะที
แม่นมันออก
ออกไปโอ้ปลาดุกไหม
อยากได้นี่
อะไรปลาดุกไหม
เดี๋ยวไปปล่อยเอา ในสายเจ้ามาสิอึด หลายริมมันไหลอยู่หันน่ะ
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
นั่นล่ะถือเอาแล้ว แงงมาอยู่นั่น อืม เดี๋ยวไปกินผักบุ้งผักอันนี้ปลานี่กินผักบุ้งบ่
มาเลาะเบิงนะครับมื้อนี้ เลาะเบิงคันแท่ทองคำเพิ่นนะครับ ซึ่ง เป็นรูปเป็นร่างมาแล้วล่ะพี่น้องนะฮะ เลาะเบิงเรื่อยๆนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมในเด้อนะครับหมวดวุฒิและคนไทยโคกนะครับ พาพี่น้องมาเลาะทงหน้านะครับอยู่บันสังคอนนี่แหละใต้ยศทวีรีสอร์ทใต้ปั๊มปตทนะฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ